ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน OFFICIAL มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว ยามค่ำๆครับพี่น้อง เหลืออีกไม่กี่งานก็ จะจบฤดูกาลครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง จบฤดูกาล เราก็จะไปหาทำงานก่อนสัก2-3 เดือนครับพี่น้อง ไปหาขับรถรับจ้างรถสองแถว อุ้ย กินอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
สวัสดีค่ะ
เกิดมากินแท้ๆ
ได้แล้วค่ะ
จริงหรือไม่ จะโดนแม่ทิ้งไว้ที่โดม
ไม่จริง จริงค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ ช่วยหนูด้วย
ทำไมเขาต้องทิ้งเรา
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
เหรอ โอ้โหเนาะ นี่ครับ ความรักของพ่อพ่อแม่ครับนั่งร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตนฟีเถอะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ กินอย่างเดียวครับนั่นเห็นไหมครับโอ้ยเนาะคักหลาย
อร่อยค่ะ
นะครับ ผมมาเจอคนดังครับ นี่ครับ
ยังทาน
ดังทางครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะพี่น้องนะฮะ บรรยากาศหน้างาน มีอย่างกินอ๋อพี่น้อง โหมีของกินมีมะม่วงมีลูกชิ้นนึ่ง มีมะม่วงจิ้มแจ่ว เอา ดูดิ ไปดูสิ ดูสิ เขากินอะไรกัน เขากินอะไรกัน กินอีกแล้ว
เอานี่ทำไม
ชุดปีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะ
พวกเจ้าจะใส่ชุดกันได้บ่
ได้ครับ เดี๋ยวให้พ่อตัดให้ใหม่
ฮะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อสนตัดให้ใหม่
เหรอเวลาใบลานเยอะแยะใบตาลเยอะแยะตัดแป๊บเดียว
สบายเลย
เออ
ยังไงก็ได้สบาย
เหรอ
ไม่เอากระหล่ำพลาสติก
จัดไปลูกกินเข้าไปเยอะๆไม่เป็นไรสอบปุ๋ยเยอะ
มีโอนลูก
ของธกส
เฮ้ยเหรอ
เลขครับ
ฮะ ปานางเอกหน่อยไหม เก๊กข้าลูกเก๊กข้าหนึ่งสองสาม
ทิ้งจัง
เอามองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม บู๊ยไป
โอ๊ย แม่กระไร
ดูนะกินนะลูกเจ้าเอ้ยไม่อ้วนวันนี้จะอ้วนมันได้
เสื้อนี่แล้ว
เนี่ยเถอะ
ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวตั้งลูกออก ไปค่ะหนูได้มะม่วงนะคะพี่เอกได้ไส้อั่ว ไส้กรอก
เอกชอบกินไส้อั่วเหรอ
ชอบตอนมาเป็นหมอลำนั่นแหละ
เหรอโอ้โห
แม่ วันนี้มีแม่ค้ามา ซื้อโดนัทให้ แล้วบอกคนนึงมาขาย
ทำไมเขาเรียกโดนัท
โดนัทยังไม่รู้
แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
โอ้
มีละมา
โห
ดังเลยเรื่อง
ปาด ฮะ กินซาลาเปาอีกแล้ว ถูก
ไงอะพี่ เมื่อกี้
อันนี้มาสายกินด้วยนี่สายกินยังไงเลยนี่
แต่มือนั่นแหม่มือที่ไปล้างฝนตกห้ำแหม่ ว่านโก้มาจากหลวงว่างมาใส่ อาสายย่อยมันน่ะนะ
อ๋อคักหลายนะเจ้า
บ่เห็นเลย
เออ เออ
โอ้บอกคนเด้อใหญ่รถมาจอดเด้อก็ใหญ่คนเดียวรถออกมา
รถผู้ใด
ตู้รถตู้
รถตู้คันไหน
คันไหนบ่ครับ
ไม่ เขาให้จอดได้ แต่ต้องให้เว้นช่องยาวออกอย่างนี้
รถตู้เข้ามาได้ รถตู้ออก
เดี๋ยวมันขับมาจอด
บ่ ปวดรถเราอยู่ไหนบ่
บ่ แล้วยังมาจอดนี้
นี่ถามพ่อโก้เบิ่ง พ่อโก้เรายังมาสั่ง เอาช่องไหนก็พ่อ
เปิด ช่องเนี้ย ช่องท้ายรถในกลางเนี่ย แถวเนี้ยออกเลย ห้ามจอดขวางช่อง บอกได้เท่านี้ เดี๋ยวเขาพูดไม่ได้ เขาฆ่าคอค่อยเอา โอ้ย เนี่ยพี่น้อง มา โดดมาลูก
มาเอก
เข้าไปอีก เข้าไปอีก
ปึ๊บ เด้อ
บัดนี้ห้ามเลยเด้อ บัดนี้เด้อ
บัดนี้ก็ไปจอดกันขึ้นมาที่ไหน จองกระป๋องไว้
บรรยากาศ
อยู่ จอดพุ่นนะ จอดพุ่น ไปจอดพุ่น ไปจอดพุ่น พุ่น ดนตรีเขาสิออก
เที่ยงคืนหนูก็ออกแล้ว
ฮะ
เที่ยงคืนหนูออกแล้ว ไปงานบวงสรวง
บรรยากาศเย็นๆ นี่พี่น้องเอ้ย ก็มีอะไรมากมายหรอกพี่น้อง นี่ครับ
เข้ามาโลด เข้ามาโลด เข้ามาป่วย เพิ่นว่าย่านเพิ่นว่า ว่าซั่นย่างเข้าทางนี้อ้าว
ปูโลด
เพิ่นบ่ทันได้
เดี๋ยวเขาปูเสร็จแล้วเขาก็ไล่ออก
เพิ่นบ่ทันได้ว่าหยังดอก
เออ
เดี๋ยวรถเพิ่นก็แล่นไปแล่นมา รถเพิ่น
แล่นมากันเดี๋ยวเนาะ
รถเพิ่นบ่แล่นดอก เดี๋ยวคันเดียวเดี๋ยวเพราะว่าลงไฟแล้วนะ แม่นบ่จ้ะ เพิ่นบอกเขาเดี๋ยวไฟแล้วเนาะ เขาเอาเงินล้านให้ก็ถามหาหาหกบ่มี
เลขอิหยังดังอ่ะ นั่นมาจากไส
393 นี่
นี่ครับพี่น้อง ยามเย็นๆ ครับ ครับผม ฝากคลิปนี้ด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีสวีดา สวัสดีสวีดา